จากเมื่อก่อนนะครับ แพะเนี่ยเคยมีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบ แชมพูขมิ้น Premium ตัวนี้เป็นแชมพูสินค้าของกิติพัฒน์ฟาร์ม ส่วนผสมจากแชมพูสูตร Premium ผสมขมิ้นอย่างเข้มข้น จากเมื่อก่อนนะครับ แพะเนี่ยเคยมีกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบโรคผิวหนัง เชื้อรากากเกลื้อนที่เคยเกิดระหว่าง ตัวแพะทำให้ผิวหนังเนี่ยนุ่มนวล กลิ่นที่เคยติดตัวแพะเหม็นสาบเหม็นเปรี้ยวเหม็นไปหมด ตอนนี้หายไป
โอ้แชมพูมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนเนี้ยมาอยู่ที่ผมหมดแล้ว ก็คือแชมพูตัวเนี้ยดีจริง ไม่ต้องห่วงเลยว่ากลิ่นสาบแพะเนี่ย จะเปื้อนตัวเราไหมตอนนี้ทั้งตัวเราไม่มีกลิ่นสาบแพะแล้วนะครับ มีแต่กลิ่นแชมพูที่อยู่ที่ผมเนี่ย คอยสบายใจขึ้นมาหน่อย หายห่วงเรื่องเชื้อราบำรุงผิวหนัง ตัวเดียวอยู่ขมิ้น Premium จากเมื่อก่อนเนี่ย ที่เคยใช้แล้วแพ้เนี่ยขนกระด่างร่วง
เดี๋ยวนี้ขนนี่สวยเลย
ร่วงหมดแล้ว จากเมื่อก่อนเนี่ยที่เป็นกระหยิกเล็กน้อย
ตอนนี้แบบ สวยงาม
โอ้เต็มเลยกระหยิกทั้งตัวเลยทีนี้ <laughs> เละ เละไปหมด แชมพูขมิ้น Premium ครบจบในขวดเดียวนะครับ บำรุงขนเงางามหอมสะอาดเกินเหยา ยวน เคล็ดลับความหอมและขนสวยของกิติพัฒน์ฟาร์มนะครับ